สวัสดีคุณผู้ชม พบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกแล้ววันนี้
<laughs>
วันนี้อาจารย์จะมาเสนอวิธีการย่างเนื้อ อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรเหรืออาจารย์
นี่เนื้อใบพายนะ
เนื้อใบพายนี่หน้าตาเป็นยังไงล่ะ
มีมันแทรกอยู่ตาม
โอ้ยตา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 ย เส้นสายนี่มันเหมือนใบไม้เขาถึงได้เรียกใบพายใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันรู้
โคขุนนี่มันมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน อ่ะดูเนื้อแดงๆลงไป
สกลนครสกลนคร ที่ไทยเขาหมด
ตาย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  เฮ้ยถ่ายไปให้เป้าดูดีกว่าผมว่า
<laughs>
ผมว่าเฮียเป้าแม่งหาตายหา
เฮ้ย
ไอ้เป้าถ้ามึงกำลังดูคลิปนี้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คุณยิ่งศักดิ์เขาไม่เขาไม่ออกทีวีแล้วเหรอวะ
อ๋อผมยังเห็นอยู่เลย
กี่โมงวะบ่ายสามอะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันช่องไหน
โอ้โหมึงดูมึงดู
ย่างให้สวยย่างยังไงล่ะอาจารย์ ก็ย่างย่างมันไปนั่นแหละ สุกแล้วก็เอาขึ้น
ก็ต้องให้นางสาวไทยมาย่างจะได้สวยๆ
<laughs> ทุเรศว่ะ
ชวนนางสาวไทยมาแดก
อืม จริง
<laughs> เนื้อเนื้อจะสวย
จริง
เอ้ากินดิเฮียมัวแต่ถ่าย
อ่ะ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชม ลาละอาจารย์
<laughs>